สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel หลายคนเรียกซันวงศธรหรือน้องซันนะครับ ซันเนี่ยเขาก็มีพัฒนาการของเขานะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่เรียบร้อนนะครับแต่ก็ถือว่าไปเรื่อยๆแบบแข็งแกร่งนะ เมื่อ พ่อน้องซันล่าสุดนะครับก็ได้ โพสต์แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆของลูกชายเขานะครับ แอดดิวก็เพิ่งเข้าไปอ่านเจอนะ ก็เห็นแล้วว่าเออพ่อน้องซันเนี่ยเขาเป็นพ่อที่ดีมากๆส่งเสริมลูกตลอด เรียกได้ว่าส่งเสริมนะ ทั้งในโซเชียลนะครับแล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆให้กับน้องซันวงศธร ประวัติของน้องเนี่ยคือตั้งแต่ปีหกสองเนาะเออ ซันวงศธรก็ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นสภาสังคมสงเคราะห์ เป็นดาวรุ่งมาแรงในวงการลูกทุ่งรุ่นใหม่จริงๆ สำหรับซันวงศธรวัยสิบหกปีตอนนั้นคือสิบหกปีนะครับรองแชมป์ไมค์ทองคำเจ็ดเจ้าของซิงเกิลคิดถึงจนสับสน แห่งยุ้งข้าว เรคคอร์ดนะครับด้วยการวางตัวสร้างผลงานทั้งการร้องเพลงลิเกช่วยเหลือสังคมและก็มีความกตัญญูด้วย ตรงนี้เนี่ยอดิวมองว่าเป็นเสน่ห์ของน้องซันความกตัญญูไหว้พระในบ้านนะครับนั่นก็คือพ่อกับแม่นะตรงนี้จะทำให้คนหลงรักเพราะว่า สิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้คนเอ็นดู พอคนเอ็นดูเนี่ยมากๆน้องก็จะได้มีแฟนคลับเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะแล้วคนที่ดูคนคนรับชมเนี่ยคือ เอฟ ซี ที่ดี เอฟ ซี น้ำดีมากๆเลยที่เข้าไปส่งเสริม น้องซันเนี่ยเป็นลิเกนะครับ เจ้าของซิงเกิลคิดถึงจนสับสนอ่ะลองฟังกันหรือยังนะฮะกับค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยการวางตัวที่ดีมากๆเลยสร้างผลงานทั้งการร้องเพลงลิเกช่วยเหลือสังคม และมีความกตัญญูกตเวทีส่งผลให้หน่วยงานต่างๆเนี่ย ก็คืออ่าได้มอบรางวัลตอบแทนความดีให้กับ น้องซันนะครับและยกให้เป็นแบบอย่างเยาวชนรุ่นหลัง นะ ซันเนี่ยเขา รับรางวัลเยาวชนดีเด่น จากพลเอกสิงหา นะครับประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ได้รับ ในปีนั้นนะฮะสุดยอดมากๆเลยเพราะว่าก่อนเนี้ยซันได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น วันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เมื่อปี หกสิบสอง เนาะเออจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับรางวัล วัฒนคุณากรนะครับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประเภทเด็กและเยาวชน พูดถึง สิบหก ปี แต่รับรางวัลได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆเลยท่านผู้ชม เก่งมากๆเลยครับ น้องคือสุดยอดเลยนะ เสน่ห์ของน้องเนี่ยโอ้โหเหลือล้นตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ได้รับตำแหน่งสภาเด็กและเยาวชน อำเภอสักบุรีนะครับ จังหวัดชัยนาท เป็นรองประธานสภาเด็กและเยาวชน สมาชิกชมรมกลุ่มศิลปินจังหวัดชัยนาท เป็นนักร้องนักแสดงประจำโรงเรียนนะ เรียกได้ว่าน้องซันเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรมเลยก็ว่าได้นะ โดยซันเนี่ยเกิด วันอังคารที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กำลังศึกษาม สี่นะในในช่วงนั้นนะครับ ศึกษาอยู่ม สี่ โรงเรียนคุรุประชาสรรหรือประชาสัตว์นี่แหละนะฮะ ตำบลแพรกศรีราชานะครับ จังหวัดชัยนาท นะ นิสัยของน้องก็คือร่าเริงเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นที่รักของผู้ใหญ่ มาตลอดเลยนะ เรียกได้ว่าน้องเป็นที่ยอมรับ จากพ่อยกแม่ยกทุกๆคนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น้องได้แสดงนะ น้องซันเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆ เปรียบเทียบได้เลยว่าน้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหน การพูดการจาอุปนิสัยนะครับ การกระทำหลายๆอย่าง คือน้องไม่มีการอิจฉาริษยาใครเลยเนาะ น้องจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกคน นะครับ น้องได้รับการดูแลจากพ่อแม่แล้วก็ปลูกฝังมาจากครอบครัวที่ดีน่ารักอบอุ่น คนที่อิจฉาริษยาคนอื่นกลัวเขาได้ดีกว่าตัวเอง พยายามเอาชนะทุกอย่างเพื่อความสะใจ ผิดถูกไม่ว่าขอให้ได้ทำลายเขา คือควรหยุดการกระทำแบบนี้เลยนะฮะ อย่างบางคนเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติ วิกิพีเดียนะครับ ของศิลปิน เขาก็ จะค่อยๆซึมซับ จะค่อยๆเข้าใจและ ทำการรีเสิร์ช ทำการ ไปสัมผัสด้วยตัวเอง โดยการไปดูหน้าเวทีบ้างอ่ะ ปัจจุบันเขาเป็นยังไง อยู่กับแพรวพราว มีความสุขขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือย้อนไปเมื่อปี หกสอง เนาะ เราเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของประวัติน้องซันนะครับ ปี หกสอง ผ่านไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวมีปี หกสาม ด้วยนะ ปี หกสาม ได้อะไรครับ น้องซันรับรางวัลอะไรเอ่ย ก็ต้องขอแสดงความยินดีเมื่อปี หกสาม เนาะ ที่น้องซันได้รับรางวัลลูกกตัญญู เห็นไหมฮะ องค์กรสโมสรส่งเสริมพ่อแห่งประเทศไทยมอบโล่เกียรติคุณโครงการ ก้าวตามรอยพ่อสารต่อศาสตร์พระราชาในสาขาลูกกตัญญูให้กับซันวงศธรนะครับ แล้วก็ ศิลปินจาก ค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดตอนนั้นอายุก็ไม่แน่ใจนะว่ามีใครรับบ้างแต่น้องซันเนี่ยเด่นที่สุดณตอนนั้นนะ นะครับ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศรนะครับ มหาภูมิพลอดุลยเดชราชบรมนาถบพิตรนะฮะผู้เป็นบิดาแห่งชาติโดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์นะครับ เป็นประธานในพิธีหอประชุมครุสภากระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยซันวงศธรเนี่ยเผยความรู้สึกในครั้งนั้นนะฮะว่า คือเป็นครั้งแรกเลยที่ได้รับรางวัล ในงานวันพ่อรู้สึกปลาบปลื้มเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ถึงจะ ได้รับหรือไม่ได้รับผมก็จะดูแลพ่อผมตลอดไปนะเพราะเรามีความรู้สึกว่าเออน้องก็มีพื้นฐานในเรื่องของความกตัญญูในเรื่องของ มีความมีเสน่ห์ของน้องอ่ะคือได้อยู่แล้วล่ะนะน้องเป็นคนดีคนหนึ่งนะน้องก็จะพยายามที่จะพัฒนาให้ครอบครัวน้องมีแต่ความสุขสมหวังแล้วก็ในเรื่องส่วนตัวนะครับ ไม่โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวเนาะหมายถึงการพัฒนามันส่งผลไปเรื่องงานด้วยนะครับเรื่องของงานเรื่องของการที่น้องเนี่ยได้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับการพัฒนาองค์กรหมอลำ องค์กรลิเกนะครับจนกลายเป็นล่าสุดก็คือลิเกหมอลำสามารถเข้ากันได้นี่คือจุด เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้คนหลายคนที่ไม่เคยดูลิเกเนี่ยได้เข้าไปดูกันคนหลายคนที่ยังไม่เคยดูหมอลำก็ได้เข้าไปดูกันอ่ะง่ายๆคิดง่ายๆครับแฟนคลับลิเกที่ไม่ชอบหมอลำก็เข้าไปดูหมอลำได้เพราะเขาเปิดใจเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเอกนางเอกซันแพรวเนี่ยเขา พยายามที่จะปรับเปลี่ยน ให้เข้ายุคเข้าสมัยอย่างแพรวๆก็ไปร้องลิเก น้องซันก็ไปร้องหมอลำถึงจะร้องไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ๋าแต่น้องซันเขามีพื้นฐานในเรื่องของความพยายามเนี่ยรางวัลพวกนี้เป็นเป็นจุดการันตีให้น้องเนี่ยได้โชว์ศักยภาพ นะครับ น้องเก่งยอมรับว่าน้องเก่งนะคือน้องเนี่ยอยากให้พ่อแม่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับน้องตลอดไปนะ ดูแลพ่อไปด้วยตลอดนะครับน้องซันก็ยังกล่าวนะว่าพ่อผมดิ้นรนมาตั้งแต่เด็กๆนะครับดิ้นรนมาตั้งแต่เล็กจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังดูแลเราอยู่หลายๆคนไม่มีพ่อเราเองมีพ่อตอนนี้เราก็อยากจะดูแลพ่อให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะดูแลได้พ่อเหนื่อยกว่าผมเยอะมากตั้งแต่เด็กอาจมีเถียงมีอะไรกันบ้างก็รักพ่อครับนอกจากนี้ยังขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่คอย support ซันมาโดยตลอดด้วยนะก็เป็น ทัศนคติของน้องที่เราได้เห็นกันส่วนไอคนที่ไปว่าน้องว่าเป็นชาวเกาะมั่งนะครับเป็นแมลงปีกแข็งมั่งแล้วก็เป็นนู่นนี่นั่นสารพัดพลังลบที่จะใส่มาให้น้องซันได้รับนะครับน้องซันเขาก็ช่วงแรกๆอาจจะมีโมโหบ้างอาจจะโพสต์ บนแพลตฟอร์มที่แบบยาวมากๆเลยนะฮะนะมีหลายคนบอกว่ามาเตือนว่าไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าไปให้ค่าเขา นะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องโพสต์ดีที่สุดนะครับนะเราก็บอกกันแล้วเนาะเออหลังๆมาน้องซันเหมือนโตขึ้นพัฒนาตัวเองน้องซันไม่ค่อยโพสต์อะไรแบบนี้เพราะว่ามันไร้สาระนะคนที่รักน้องเข้าใจน้องจะรู้เลยว่าน้องมีพื้นฐานมาเป็นอย่างไรนะครับการเลี้ยงดูเป็นยังไงเติบโตมาแบบไหนนะครับซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนมองเห็นในเรื่องของอ่าความสมบูรณ์แบบของคน ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเต็มร้อยแต่ก็สมบูรณ์แบบในสิ่งที่มันจะเป็น อย่างเช่นหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับให้น้องซันได้ไปโชว์หรือไปแสดงน้องซันก็ทำเต็มที่ของเขาไม่มีขาดตกบกพร่อง อาจจะมีเรื่องเต้นเรื่องอะไรอาจจะแบบไม่ค่อยเต็มร้อยนะแต่ว่าอันนี้คือเราอย่ามาเอาเป็นประเด็นเลยเพราะว่าทุกคนก็มีข้อผิดพลาดทุกคนไม่ได้มีความสามารถแล้วเก่งไปสักทุกเรื่องนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องซันละกันนะโอเคนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของน้องซันครับวันนี้ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ